กราบสบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับ THUANG BAOLAO เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้เราจะเดินทางไปเมืองนาเลคือเก่าทุกคน จะไปเมืองนาเล ไปอาณาบ้านของเมียอีกแล้วก็ไปงานของหมู่ของเสี่ยวข้าพเจ้าเนาะก็เป็นทางเมืองนาเลคือกันเนาะทุกคน แต่ว่าไปมื้อนี้ก็โอ้เส้นทางลำบากหลายขี้ฝุ่นเต็มนี่เส้นทางจะไปมื้อนี้เนาะแล้วก็มื้ออื่นก็จะเป็นมื้อที่เขาจะสู่ขอเนาะงานสู่ขอบ่าวสาวระหว่างบ้านของอาณาข้าพเจ้ากับอาณาบ้านภูจะแลเมืองนาแลแขวงหลวงน้ำทาเนาะทุกคนเนี่ยจะเดินทางไปด้วยรถจักรเนาะสองพ่อเมียไปไปเนาะทุกคนเนาะการเดินทางของเรามื้อนี้ก็โอ้ยแสนลำบากทุกคนเลยขี้ฝุ่นเต็มเลยปาดโถ่เส้นทางมันคุกคักเบิ่งไหมรถมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งขี้ฝุ่นทุกคนบาทเดียวเลยปาดโถ่จอดเลยเจอรถอีกรอบสองทุกคนบ้านำรถวิโก้เบิ่งขี้ฝุ่นความลำบากสุดยอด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 ไปเลยทุกคนเลยตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านเขาเจ้าแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่าเด็กน้อยเต็มเลยเด็กน้อยเนาะทุกคนหลังจากฮอดบ้านเขาแล้วเขาก็ห้างพาเข้าท่าเนาะก็แต่งกินท่าตอนรับอาณาฝ่ายซ้ายเนาะที่อาณามาจากบ้านไกลเนาะทุกคนกินข้าวกินน้ำผู้เฒ่าก็นั่งผิงไฟเนาะหนาวตอนแลงคนโต๊ะคนต่างมาปะเนาะทุกคนเพื่อว่าเวียกมื้ออื่นเนาะเวียกของเราเจ้าบ่าวจะไปขอเจ้าสาวเนาะบ้านภูจะแลเมืองนาแลแขวงหลวงน้ำทาทุกคนมื้อนี้ก็จัดงาน หลังจากเราล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยเดี๋ยวนี้เราก็มา แห่เจ้าบ่าวไปเฮือนเจ้าสาวเนาะทุกคน พิธีเปิดประตูเดี๋ยวนี้เปิดประตูเคาะสองสามบาท เขาบ่เปิดเนาะเฒ่าแก่อยู่ในเขาต้องเอาเงินแย่ใส่ ห้าสิบพันหรือว่าแสนห้าเนาะเขาจึงเปิดเพราะว่าเป็นอันน่ะ ฮีตประเพฮีตของประเพณีของบ้านเขาเจ้าเนาะว่าโถคนเต็มเลยเดี๋ยวนี้ รอท่าเนาะทุกคนให้อันน่ะเจ้าสาวเปิดประตูเนาะบัดนี้นะจากเสร็จพิธีแล้วเขาก็มา ตอกเหล้าให้เนาะทุกคนป๊อดเถอะสองสามจอก บาดเดียวเลยบัดนี้นะ